ผ่านกันไปแล้ว สอง step นะครับ โดย step ที่ หนึ่ง ก็คือ TFEX SET ห้าสิบ สามารถเทรดใน MT5 ได้แล้ว เป็นแพลตฟอร์มระดับโลกที่เราสามารถที่จะใช้งานการเทรดได้อย่างง่ายๆ แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่อง first in first out อีกต่อไป หลังจากนั้นพี่แดงก็ได้ทำคลิปที่ สอง ก็คือหลังจากที่เราได้สมัครเปิดบัญชีแล้วเนี่ย เราก็จะได้อีเมลจากบริษัทหลักทรัพย์ที่เราเปิดบัญชี มันจะมีขั้นตอนต่างๆ ให้เราดำเนินการตามนั้น ด้วยการตั้ง password แล้วก็การตั้งล็อก PIN เอาไว้ทำให้เราสามารถใช้โปรแกรม MT5 หรือ MT5 เนี่ยในการเทรดหุ้นเทรด TFEX ได้โดยที่เราไม่ต้องมาใส่ PIN อีกครั้ง และวันนี้ครับเป็นคลิป step ที่ สาม ก็คือหลังจากที่เราได้ลงโปรแกรม MT5 ในมือถือแล้ว และลงโปรแกรม MT5 ใน พี ซี แล้วเนี่ยเราต้องดำเนินการต่อไปอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับ เริ่มต้นเลยนะครับก็คือเราต้องลงโปรแกรม MetaTrader ไฟว์ หรือ MT5 เนี่ยลงในมือถือของเราก่อน อย่าเพิ่งไปลงที่คอมหรือ พี ซี หรือโน้ตบุ๊กก่อนนะครับ ให้ลงที่มือถือก่อนเท่านั้น หน้าตาของโปรแกรม MT5 เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ เราสามารถเข้าไป search ที่ใน Google Play Store ได้เลยครับ พอได้หน้าตาแบบนี้ปั๊บเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย หน้าจออาจจะแตกต่างจากนี้เล็กน้อย เพราะว่าพี่แดงทำการลบบัญชีออกไปก่อน เพื่อที่จะมาเพิ่มให้ดูอีกครั้งหนึ่งอ่ะหลังจากนั้นนะครับเราไม่มีบัญชีเทรดเราก็กดเพิ่มบัญชีเทรดได้เลยครับ โดยปกติแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้โชว์ตัวเลือกมาแบบนี้ให้เรา ถ้าคนไหนที่เทรด Forex มาก่อนอย่างแอป MT5 ตัวนี้เนี่ยพี่แดงได้เคยเทรด Exness มาก่อน เพราะฉะนั้นมันก็เลยขึ้นโชว์ว่าพี่แดงเคย search Exness แล้วก็เคยเทรด MT4 นะครับ แต่ MT4 เนี่ยเรา search โบรกเกอร์ว่า Top Trader แต่ใน MT5 หรือ MT5 เนี่ยพี่แดงลอง search Top Trader แล้วไม่เจอนะครับ เนื่องจากว่าทาง Top Trader เขาได้มาจอยกันกับทาง Pi Security เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเทรดหุ้นหรือ TFEX ของบล. Pi ด้วย MT5 เนี่ยให้เรา search คำว่า Pi Security เราไม่จำเป็นต้องพิมพ์ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ พิมพ์คำว่า Pi แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ตัว S ตัวหนึ่งก็ได้ หรือ SEC ก็ได้ Pi Sec ธรรมดาสั้นๆ ก็ขึ้นเหมือนกัน ถ้าเราพิมพ์แค่ Pi อย่างเดียวมันไม่ขึ้นพี่แดงลองดูแล้วนะครับ ก็คือพิมพ์คำว่า Pi Security มันก็จะขึ้นเป็นตัวเลือกโชว์มาให้เรา ให้เราเลือกไปที่ Pi Security ตัวนั้น หลังจากนั้นก็ให้เราใส่หมายเลขบัญชีที่เราสมัครผ่านมาจากบล. Pi เรียบร้อยแล้ว พี่แดงขอกรอกของตัวเองก่อนนะครับสำหรับบล. Pi เนี่ยการลงท้ายด้วยเลข ศูนย์ ก็คือการเทรด TFEX ถ้าลงท้ายด้วยเลข แปด ก็บัญชี Cash Balance เวลาที่เราสมัครบัญชีกับบล. Pi เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะได้รับอีเมลมาทั้งหมด สอง อีเมล เป็นหุ้น หุ้นเนี่ยจะมี สอง เลขบัญชี ก็คือลงท้ายด้วยเลข หนึ่ง กับเลข แปด ก็คือบัญชี Cash กับบัญชี Cash Balance ส่วนอีกอีเมลหนึ่งเนี่ยจะลงท้ายด้วยเลข ศูนย์ ก็คือบัญชีของ TFEX อ่ะหลังจากนั้นก็ใส่รหัสผ่านได้เลยครับ เมื่อใส่รหัสผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เรามาเลือกตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเลขบัญชีตรงนี้เป็นบัญชีจริง มันก็ขึ้นเป็น Pi Security Live ก็คือบัญชีจริง แต่ถ้าเราคีย์เป็นเลขบัญชี Demo มันก็ขึ้น Demo นะครับ หลังจากนั้นเราติ๊กบันทึกรหัสผ่านไว้เลยก็ได้ เพื่อในวันหลังเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องมากรอกรหัสตรงนี้เพิ่มนะครับ หลังจากนั้นกดลงชื่อเข้าใช้ได้เลย มันก็จะทำการเชื่อมต่อไปยังบล.
อ่าพี่แดงตัดภาพมาสักเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากว่าพี่แดงใช้ Microsoft Phone Link เนี่ยก็คือดึงหน้าจอโทรศัพท์เข้ามาแสดงที่หน้าจอปรากฏว่าเหมือนมันรัน สอง เครื่องทำให้ระบบ MT5 ที่ทาง Top Trader เขาเขียนเอาไว้เนี่ยไม่สามารถทำได้ จึงต้องทำการปิดตัวที่บันทึกหน้าจอเอาไว้ด้วยระบบ Phone Link นี้ก่อน แล้วก็ไปเข้าทางโทรศัพท์มือถือให้มันเข้าได้ปกติ ตอนนี้พี่แดงกลับมาลิงก์ได้เหมือนเดิมแล้วครับ มันก็จะแสดงชื่อแสดง หมายเลขบัญชีเทรดแล้วก็จำนวนเงินของเราเป็นบลพายขึ้นมาแบบนี้ โดยปกติแล้วหน้านี้มันไม่ไม่ได้โผล่มาเป็นหน้าแรกทุกครั้งมันจะเป็นหน้ากราฟนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากท่านไหนที่อยากจะเปิดผ่าน พี ซี เป็นเครื่องที่ สอง หรือเปิดเปิดผ่านมือถือเป็นเครื่องที่สองเนี่ยเราจะต้องเข้าไปที่หน้าจัดการบัญชีทุกครั้งนะครับ ก็คือไปที่แฮมเบอร์เกอร์ตัวนี้แล้วก็จัดการบัญชี พอเข้ามาหน้าจัดการบัญชีปั๊บเนี่ยวิธีการก็คือเราจะต้องกดตรงรูปโล่ ซึ่งในหน้านี้เนี่ยเราสามารถที่จะเปิดเทรดได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือหน้าจอเทรดของ MT5 ของเราได้เลย คราวนี้เราอยากจะให้หน้าจอของเราเนี่ยมันไปขึ้นที่ พี ซี เราจะต้องทำยังไง เดี๋ยวพี่แดงขออนุญาตเปิดหน้าตา พี ซี ก่อนนะครับ อ่า หน้าตาของ MT5 พี ซี เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ ทุกครั้งที่เราเปิดมาเนี่ยมันจะมีหน้าต่างโชว์ขึ้นมาว่าเลขบัญชีที่เราเทรด แล้วก็ให้เราใส่ password ก็คือ password ตัวเดียวกับที่เราใช้เทรด MT5 ในมือถือนั่นแหละ แต่มันจะมีขึ้นคำว่า OTP หรือ One Time Password ตรงนี้แหละครับ เราจะได้มาจากไหน เราจะได้มาจากทางโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองนะครับ อ่ะ พี่แดงเปิดทางโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็คือให้เรามาที่แฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็เลือกมาที่จัดการบัญชี หลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดตรงรูปโล่ข้างบน รูปโล่ตรงนี้ปั๊บเนี่ยเขาจะให้เราใส่รหัส สี่ ตัวที่พี่แดงบอกไว้ ตอนที่เราใช้ MT5 เป็นครั้งแรกเขาจะให้เราตั้งรหัสตัวนี้ ตัวนี้ต้องจำนะครับ ตัวนี้เป็นรหัส สี่ ตัวในการที่เราจะมาใช้ไอตัวรูปโล่รูปกุญแจตัวนี้ ตัวนี้ของพี่แดงก็ขออนุญาตใส่ก่อน อ่า พอใส่เสร็จแล้วนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีแถบสีน้ำเงินเนี่ยค่อยๆวิ่งลดหายไป แถบตรงนี้ก็คือเวลาครับ แล้วก็จะมีตัวเลขอยู่ตรงกลาง ตัวนี้เป็นระบบรักษาความปลอดภัยชนิดหนึ่ง ซึ่งเราจะต้องกรอกเลข OTP หก หลักตรงนี้เนี่ยลงใน พี ซี หรือถ้าเราใช้คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กหรือโทรศัพท์มือถืออีกเครื่องหนึ่งเนี่ย เวลาที่เราล็อกอินทุกครั้งมันจะให้เราใส่ OTP ยกเว้นเครื่องหลักที่เราใส่เท่านั้นจะไม่มี OTP นะครับ สังเกตไหมครับ มันจะค่อยๆหายไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราต้องนำเลขตัวนี้มาใส่ตรงนี้เราถึงจะเข้าได้ ตัวนี้เดี๋ยวพี่แดงขอใส่ก่อนนะครับ เมื่อเราใส่เสร็จเรียบร้อยให้เรากดโอเคก่อนที่เวลามันจะหมด พอเราใส่เสร็จเรียบร้อย อ่า หน้าจอเราก็ขึ้นมาแล้วครับ จะเป็นตัวเลขตัวเดียวกันกับที่เราเทรดในมือถือเลยนะครับ พี่แดงกดถอยหลังกลับไปนะครับ เนี่ยก็คือ สิบสี่ ล้าน อ่า ตัวนี้ก็ สิบสี่ ล้าน ตัวเลขเดียวกัน นั่นหมายความว่า ณ เวลานี้เนี่ยเราสามารถเทรดได้ทั้งมือถือแล้วก็ พี ซี เพียงแต่ว่าถ้าหากว่า พี ซี เนี่ยเรามีการปิดโปรแกรมไป เวลาเราเข้าใหม่ทุกครั้ง มันก็จะให้เราใส่ โอ ที พี ทุกครั้งนะครับ มันจะให้เราใส่ โอ ที พี ทุกครั้ง ในขณะที่โทรศัพท์มือถือเครื่องของเราเนี่ย เราไม่ต้องใส่ โอ ที พี แล้ว มันเข้าแค่ครั้งนั้นครั้งเดียว ครั้งแรกครั้งเดียว ที่เป็นเครื่องหลักนะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไปใช้มือถือเครื่องที่สอง เทรดด้วยกัน สอง เครื่องเนี่ย เราใส่ โอ ที พี ปุ๊บ ตอนนี้เราเทรดด้วยกัน สอง เครื่องได้ แต่ทันทีที่เครื่องที่สองเนี่ย เราปิดโปรแกรมปัดแอปทิ้งปั๊บเนี่ย เวลาเราจะเข้าอีกครั้ง เราก็คงต้องใส่ โอ ที พี เช่นเดิม ยกเว้นมือถือเครื่องหลักเครื่องแรกเครื่องเดียวที่เราไม่ต้องใส่แล้ว แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ถ้าหากเพื่อน Trader ท่านไหนเนี่ยที่เปิดบัญชีเทรด MT5 จะเป็นโบรกเกอร์ Forex ไหนก็แล้วแต่ สมมุติว่าเรามีโบรกเกอร์ที่สองลงมาตรงนี้นะครับ แล้วเรามีโบรกเกอร์ตรงนี้ด้วย ถ้าใครมีมือถือเครื่องเดียวเนี่ย เราก็จะใช้การสลับบัญชีถูกไหม มันก็จะมี สอง แถบ สาม แถบ แล้วแต่โบรกเกอร์ที่เราเปิดสมัครเลย สมมุติว่าพี่แดงไปคลิกเลือกโบรกเกอร์ที่สองขึ้นมาเนี่ย แต่หลังจากนั้นเนี่ยเรามากดสลับบัญชีเป็นตัวพายเหมือนเดิมเนี่ย กลายเป็นว่าพายตัวเนี้ยมันจะขึ้นว่าเป็นเครื่องที่สองแทน มันจะให้เราใส่ โอ ที พี แล้วเราจะเอา โอ ที พี จากไหนอะครับ เราจะไม่มีทางเอา โอ ที พี ได้เลยนะ วิธีการก็คือให้เรากดคลิกค้างเอาไว้เลยครับ คลิกแช่ไว้ หรือถ้าไม่คลิกแช่เรากด สาม จุดตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการลบบัญชีนี้ทิ้ง ก็คือเราก็ต้องมากดบวกบัญชีใหม่ เลือก Pi Security ใหม่ ใส่บัญชีเทรดใหม่ ใส่ใส่ Password ใหม่ แล้วก็ล็อกอินใหม่ เครื่องนั้นเราถึงจะกลายเป็นเครื่องที่หนึ่งเหมือนเดิม ก็คือพี่แดงเคยลองมาแล้วก็คือเทรด MT5 ทั้ง Pi แล้วก็ทั้ง Broker Forex ปรากฏว่าพี่แดงสลับไปเทรด Forex เพราะว่า Pi มันปิดตลาดไปแล้ว ก็เลยมาเทรด Broker Forex ทันทีที่พอรุ่งเช้าเนี่ยเราจะเข้ามาเทรดที่บัญชี Pi ใหม่อีกครั้งเนี่ยมันให้เราใส่ โอ ที พี เพียงแต่ว่า โอ ที พี ตัวเนี้ยเราจะไม่รู้เอามาจากไหน เพราะว่า Pi ตัวเนี้ยมันเป็นมือถือเครื่องหลักของเราแล้ว เราจึงไม่มีเครื่องไหนมี โอ ที พี ให้เรา พี่แดงจึงต้องลบบัญชี Pi ตัวเนี้ยทิ้งไปก่อน ลบโดยการกด สาม จุดตรงนี้ แล้วก็ลบบัญชี พอลบบัญชีไปปุ๊บ แล้วเราก็กดบวกเพิ่มบัญชีใหม่ แล้วก็ search Pi Security ใส่ username ใส่เลขบัญชีเทรดใหม่ แล้วก็ล็อกอิน พอล็อกอินปุ๊บ มันจะไม่ถาม one time password เรานั่นเอง ถ้าหากว่าเรามีหลายโบรกเกอร์ในการเทรดตัวนี้นะครับ พี่แดงมีวิธีที่ง่ายขึ้น แต่ว่าอาจจะทำไม่ได้ทุกคนก็คือ ถ้าหากเป็นโทรศัพท์มือถือเอ่ออย่าง Samsung เนี่ย พี่แดงใช้ Samsung เอ ห้าสาม ตัวนี้เนี่ยมันโคลนแอปไม่ได้ แอปที่โคลนได้มันจะมีแค่ Facebook เป็น Messenger พวกนั้นนะครับ แต่ถ้าเราใช้มือถือรุ่นอื่น อย่างเช่นมือถือจีน เอา Oppo เนี่ยพี่แดงลองละใช้ได้ Xiaomi ก็น่าจะใช้ได้นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะโคลนได้ทุกแอปอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพี่แดงก็เลยโคลน MT5 เป็น สอง เครื่อง เครื่องหนึ่งก็เลยใช้เทรดเป็น Broker Forex อีกเครื่องหนึ่งก็ใช้เทรดเป็น Broker Pi แบบนี้เป็นต้น ก็จะทำให้เราไม่ต้องมาเสียเวลาลบแล้วก็ลงใหม่ทุกครั้ง เผื่อเพื่อน Trader ท่านไหนที่เทรดทั้งหุ้น TFEX ของบริษัทหลักทรัพย์พายแล้วก็ไปเทรด Forex ของโบรกเกอร์อื่นก็ตามนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ เป็นวิธีการเทรดง่ายๆเนี่ยหน้าจอของพี่แดงก็มีแค่นี้เองครับ การใช้ MT5 ข้อดีเลยก็คือมันมันยืดหดกราฟตรงนี้ได้ นะครับ อันนี้พี่แดงมองว่ามันเป็นประโยชน์นะ เพราะว่าเวลาที่เราใช้งานจริงๆเนี่ยตัว MT4 กราฟมันจะยืดให้เต็มหน้าจอแบบนี้ครับ เวลาที่กราฟมันเกิดอาการ sideway อย่างเป็นพวกช่วงที่แบบมัน sideway แบบจ๋าๆเลยเนี่ย MT4 มันจะหลอกตาเรา เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะหดแบบนี้ เพื่อให้เราเห็นกราฟที่มันเป็นไซส์มาตรฐานแบบนี้ได้ เราจะไม่รู้เลยว่ามัน sideway อย่างช่วงตรงเนี้ยสามตัวตรงเนี้ย ถ้าสมมติว่าเป็น MT4 มันจะยืดเลย แล้วก็เรารู้สึกว่ามันเหวี่ยงแรงมาก แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ ให้เราทำการยืดหดกราฟจนกระทั่งมันเป็นไซส์แบบปกติก่อน พอมันเป็นไซส์ปกติเนี่ยเราจะรู้เลยว่าจริง ๆ แล้วมันก็แค่เหวี่ยงในกรอบแคบๆ เท่านั้นเอง ตรงนี้แหละครับที่ MT5 มีแต่ MT4 ไม่มี พี่แดงเห็นว่าเป็นประโยชน์นะไอตัวที่มันยืดหดกราฟได้เหมือน TradingView เนี่ย อ่าโอเค วันนี้พี่แดงก็จะมาทำในส่วนของตรงนี้ให้ดูว่ามันล็อกอินผ่านโทรศัพท์มือถือแล้วก็ พี ซี ยังไงสำหรับเพื่อน Trader ท่านใดที่ยังไม่มีบัญชี MT5 ผ่านบลพายพี่แดงแนะนำครับ สแกนตรงนี้ได้เลย แล้วก็จะเข้าไปที่ Microsoft Form นะครับ ก็กรอกชื่อกรอกข้อมูล กรอกช่องทางการติดต่อ แล้วเดี๋ยวน้อง Marketing เนี่ยจะติดต่อกลับไปนะครับ เพื่อดำเนินการเปิดบัญชีให้ เพราะว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยก็เหลือบริษัทหลักทรัพย์แห่งเดียวละที่สามารถเทรดบัญชี MT5 ได้สำหรับท่านใดที่เปิดผ่านลิงก์นี้นะครับ ก็จะมีน้อง Marketing ที่ดูแลพี่แดงเนี่ยคอยดูแลอยู่ แล้วก็จะกลุ่มก๊วนเดียวกันครับ ก็มีอะไรเข้ามาคุยกันใน Facebook Group พี่แดงเองเนี่ยก็เทรด MT4 MT5 มาเป็น สิบ กว่าปีละส่วนน้อง Marketing ที่ดูแลพี่แดงอยู่ก็ดูแลดีนะครับ มีปัญหาตรงไหนสามารถติดต่อสอบถามได้ทั้งหมดเลยหลาย ๆ อย่างอ่าวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงพี่แดงฝากติดตาม YouTube Channel ช่อง Fit Money นะครับ สามารถติดตามพี่แดงผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ฟิตมันนี่ ดอท โปร นะครับ มีทั้งช่องทาง YouTube Facebook แล้วก็ Instagram เลย เอาละครับ วันนี้เป็นในเรื่องของการใช้งานทางมือถือแล้วก็ทาง พี ซี เนาะพี่แดงจะเล่าอะไรให้ฟังเมื่อวานนี้เป็นวันที่พี่แดงปวดหัวเหมือนกันนะครับ เนื่องจากตอนนี้เนี่ยพี่แดงเทรดอยู่ สอง เจ้าหลักๆ ก็คือทางบลพายแล้วก็ บี วาย ดี ทางบลพายเนี่ยก็มีตัวเครื่องมือที่เราคุ้นเคยคุ้นหน้าคุ้นตาก็คือในเรื่องของ MT5 ซึ่ง MT5 เนี่ยมันก็สามารถที่จะเปิดปิดแยกออเดอร์ได้ไม่มี FIFO เปิดออเดอร์ที่ หนึ่ง ไปเปิดออเดอร์ที่สองออเดอร์ที่ สาม แล้วก็ไปปิดออเดอร์ที่ หนึ่ง ก่อน ไม่จำเป็นต้องปิดออเดอร์ที่ สาม ก่อนก็ได้นะครับ หรือจะปิดออเดอร์ที่ สาม ก่อนออเดอร์ที่ สอง ก่อนก็ได้หมดเลย อยากจะเลือกปิดอันไหนก็ได้ แต่เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมันมีเหตุการณ์ก็คือมันมีช่วงจังหวะหนึ่งที่พี่แดงตั้งเส้น take profit stop loss อะไรไว้หมดแล้วล่ะ แล้วกราฟเนี่ยมันเหวี่ยงแรงมาก ขยับเร็วปุ๊บปุ๊บปุ๊บประมาณสัก สี่ห้า จุดภายในระยะเวลาแบบเร็วๆอ่ะ ปรากฏว่ามัน match ออเดอร์พี่แดงไปแล้ว แต่ออเดอร์มันค้าง มัน match เข้าระบบไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามันยังเหลือออเดอร์ค้างอยู่ ก็คือมีออเดอร์ซื้อขายค้างเอาไว้อยู่ตรงนี้ครับทำยังไงกับมันก็ไม่ได้ จะลบก็ไม่ได้ modify ก็ไม่ได้ เลยเส้น take profit ไปแล้วที่เราตั้ง เลยเส้น stop loss ไป มันก็ไม่ไม่ตัดออเดอร์ออกให้เรา ค้างอยู่ในระบบอย่างนั้นนะครับ จนกระทั่งพี่แดงได้คุยกับทางน้อง Marketing แล้วน้องเขาก็ประสานงานไปทาง Top Trader ให้ทางเจ้าหน้าที่ Top Trader เนี่ยมาเคลียร์ออเดอร์ออก ไม่งั้นมันจะค้างเอาไว้โดยที่เราทำอะไรกับมันก็ไม่ได้ แต่ออเดอร์เนี่ยมัน match ไปแล้วนะ ออเดอร์มัน match ไปเรียบร้อยแล้ว แต่มันค้างอยู่ใน ระบบเนี่ยค้างอยู่ในระบบเป็นให้เห็นตัวเลขว่ามันบวกลบเท่าไหร่ เราทำอะไรกับมันก็ไม่ได้ เมื่อวานนี้นี่ก็เคสหนึ่ง อันนี้เป็นเป็นเคสตอนบ่ายนะครับ เป็นเคสตอนบ่าย ส่วนเคสตอนเช้าเนี่ย พี่แดงได้เทรดทาง Trading View เทรด TFEX ด้วย Trading View แล้วปรากฏว่าออเดอร์เนี่ยพี่แดงไปตั้ง time in force นะครับ ก็คือเราตั้งใจจะตั้งตัว stop loss เนี่ยเอาไว้ว่าจบวันเนี่ยให้มันปิดออเดอร์ด้วย ปรากฏว่าพอจบวันจากเมื่อวานซืนนะ เมื่อวันซืน คือวันที่เท่าไหร่วันที่เจ็ดอ่าวันที่ เจ็ด พี่แดงตั้งออเดอร์เอาไว้ว่าให้ทำการตั้ง stop loss ตรงนี้ ถ้าสมมติว่ามันจบวันแล้วเนี่ย time session จบหมดแล้ว ให้มันปิดออเดอร์นั้นทิ้ง ปรากฏว่าตัว <laughs> Trading View ก็ไม่ปิดครับ ค้างมาให้เป็นวันรุ่งขึ้นก็คือเมื่อวานก็คือวันที่ แปด กราฟเนี่ยมันก็วิ่งผ่านเส้น take profit เส้น stop loss ของเราวิ่งผ่านไปผ่านมา ไม่ทำอะไรกับออเดอร์เราเลย และออเดอร์ก็ค้างอยู่เหมือนกันเลยครับ เมื่อวานจึงเป็นเหตุการณ์ สอง บริษัทหลักทรัพย์ สอง แพลตฟอร์มการเทรดที่ไม่ซ้ำกัน อันนึงเป็น Trading View อันนึงเป็น MT5 แล้วทั้ง สอง มีเหตุการณ์เดียวกันก็คือออเดอร์ค้างอยู่ในระบบโดยที่มันไม่ไปไหน แล้วทั้งสองบลก็เหมือนกันครับ ต้องแจ้งไปเจ้าหน้าที่เทคนิคเพื่อให้เขาดึงออเดอร์นั้นออกให้เราโดยที่เราทำอะไรไม่ได้ นี่แหละครับ พี่แดงชอบลองอะไรใหม่ ๆ การที่เราได้ลองอะไรใหม่ ๆ และเราได้เห็นข้อผิดพลาดเนี่ย เราก็แจ้งไปทางทางฝ่ายเทคนิคเขาว่ามีอะไรที่ต้องปรับปรุงแก้ไขบ้าง หลังจากที่ทำการแก้ไขตอนเช้าแล้วก็แก้ไขตอนบ่ายปั๊บก็กลับมาเทรดได้ปกติ <laughs> นะครับ เมื่อวานเลยเป็นช่วงเวลาในการเทรดแล้วก็รอเพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่เทคนิคแก้ไขออเดอร์ที่ค้างอันนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อวานเลยไม่ได้เปิดออเดอร์อะไรมากก็ได้กำไรมานิดๆหน่อยๆนะครับ เอาละสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ